แนะนำห้ามือถือนะผมในงบราคาประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะผมซึ่งจะมีรุ่นอะไรกันบ้างนะครับผมก็ไปชมกันเลย
ผู้ชมอีก เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก ห้าสิบ ไลค์ด้วยนะฮะ
โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำมือถือกันอีกแล้วนั่นเองนะผมซึ่งในวิดีโอนี้นะครับจะอยู่ในงบประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในงบ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เนี่ยค่อนข้างที่จะหายากอยู่พอสมควรเลยนะผมคือมันจะต่ำกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน แบบ หมื่นเจ็ดพัน ปลายหรือว่าแบบ หมื่นแปดพัน อะไรอย่างนี้นะผม หมื่นเก้าพัน ไม่ค่อยมีนะครับมันกระโดดไป สองหมื่น เลยนะผม สองหมื่นหนึ่งร้อย สองหมื่น อะไรอย่างนี้นิดหน่อยนะผมโอเคไม่พูดท่านนำเพลงนะเราเริ่มกันเลยดีกว่านมนะสำหรับรุ่นแรกนั่นเองรุ่นนี้นะผมนั่นก็คือตัว Realme จี ที เจ็ด ที นั่นเองนะครับรุ่นนี้เนี่ยตัวสเปคเครื่องเนาะขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดแปด นิ้วนั่นเองความละเอียดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เค เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ชนิดเนี่ยจะเป็น AMOLED refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ความสว่างแบบหน้าจอสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หกพัน nits เลยนะครับ ไอ พี rating เนี่ย ไอ พี หกแปด และ ไอ พี หกเก้า น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสอง กรัม ส่วนตัว โอ เอส เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น Android สิบห้า ครอบด้วย Realme ยู ไอ เวอร์ชัน หกจุดศูนย์ ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Dimensity แปดสี่ศูนย์ศูนย์ Max นั่นเองนะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Mali จี เจ็ดสองศูนย์ เอ็ม ซี เจ็ด ส่วนตัว เอส ดี card เนี่ยไม่สามารถใส่ได้เนาะส่วนกล้องเนี่ยห้าสิบ ล้าน Ultra Wide แปด ล้าน แล้วก็ตัวงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สี่ เค หกสิบ frame rate ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยนะผมส่วนความละเอียดกล้องหน้าเนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ สามสิบสอง ล้านเนาะรูแจ็คเนี่ยไม่มีแล้วนะครับบลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน หกจุดศูนย์ เรียบร้อยนะผมส่วนแบตเตอรี่เนี่ยให้มาถึง เจ็ดพัน มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียวนะผมแล้วก็ชาร์จไวสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์กันเลยทีเดียวนะผมโอเคมาถึงในเรื่องราคากันเลยดีกว่านะครับตัวนี้ในแรม สิบสอง storage สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็ตัวตะกร้าดูได้เลยโอเคมาถึงรุ่นที่สองแล้วนะผมรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นตัว Honor สี่ร้อย Pro นั่นเองนะครับรุ่นนี้เนี่ยตัวขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนั่นเองส่วนความละเอียดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของชนิดจอเนี่ยจะเป็น AMOLED นะผมแล้วก็ตัวความสว่างหน้าจอสูงถึง ห้าพัน nits เลยนะครับผม ไอ พี rating เนี่ยก็แน่นอนนะผม ไอ พี หกแปด และ ไอ พี หกเก้า น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ สองร้อยห้ากรัม ส่วนตัว โอ เอส เนาะตัวนี้เนี่ยจะเป็น Android สิบห้า ครอบด้วย Magic โอ เอส เก้า ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้นะผมให้เป็น Snapdragon แปด Gen สาม เลยนะผมมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno เจ็ดห้าศูนย์ รุ่นนี้ไม่สามารถใส่ในการได้เนาะส่วนกล้องเนี่ยความละเอียด สองร้อย ล้านเลนส์ telephoto เนี่ยความละเอียด ห้าสิบ ล้านเนาะระยะซูมเนี่ยอยู่ที่ สาม เอ็กซ์ นั่นเองในเรื่องของเลนส์ ultra wide เนาะความละเอียด สิบสอง ล้านนะผมแล้วก็ในเรื่องของงานวิดีโอเนี่ยตัวนี้นะผมอยู่ที่ สี่ เค สามสิบ นั่นเองนะครับทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยส่วนกล้องหน้าเนี่ยความละเอียดเนาะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะผมแล้วก็มีเลนส์อีกหนึ่ง หนึ่งตัวนะผมก็คือ depth sensor อีก สอง ล้านนะครับสำหรับตัวกล้องหน้านะอันนี้แล้วก็ในเรื่องลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงคู่เนาะดูแจ็คไม่มีนะครับบลูทูธรุ่นนี้ให้เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสี่ ส่วนแบตเตอรี่เนาะตัวนี้เนี่ยเอ่อ หกพัน มิลลิแอมป์นะผมรองรับชาร์จไวเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์กันเลยทีเดียวนะผมนะซึ่งในเรื่องราคาเนาะตัวนี้เนี่ยแรม สิบสอง กิกความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แปดร้อยยี่สิบ บาทนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจเนาะก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทุบได้เลย เอาละนะผมรุ่นที่ สาม แล้วนะผมรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นตัว Poco เอฟ เจ็ด Ultra นั่นเองนะครับ รุ่นนี้เนี่ยตัวขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนั่นเอง แล้วก็ความละเอียดหน้าจอเนี่ยให้สูงถึง สอง เค กันเลยทีเดียวนะผม แล้วก็ในเรื่องของตัวชนิดเนี่ยจะเป็น AMOLED แล้วก็ค่าสีเนาะอยู่ที่ หกสิบแปด ล้านสี refresh rate ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ส่วนความสว่างหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ สามพันสองร้อย nits เลยนะผม แล้วก็ ไอ พี rating เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น ไอ พี หกสิบแปด แล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสิบสอง กรัมเนาะ Android เนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็น Android สิบห้า ครอบด้วย HyperOS นั่นเอง แล้วก็รุ่นนี้ได้อัปเดตเป็น Android สิบหก ด้วยนะครับ แล้วก็ HyperOS สาม ส่วนในเรื่อง ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Snapdragon แปด Elite กันเลยทีเดียวนะผม แล้วก็ในเรื่องของการ์ดจอเนาะจะเป็น Adreno แปดสามศูนย์ เอส ดี card ไม่สามารถใส่ได้เนาะ ส่วนกล้องเนี่ยห้าสิบ ล้าน เลนส์ telephoto เนี่ยความละเอียดก็ ห้าสิบ ล้านพิกเซลเช่นเดียวกันเนาะ ระยะซูมเนี่ยอยู่ที่ สองจุดห้า เอ็กซ์ นั่นเอง เลนส์ ultra wide เนี่ยความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซลนั่นเองเนาะ ส่วนงานวิดีโอเนี่ยให้ถึง แปด เค ยี่สิบสี่ frame rate แล้วก็ สี่ เค หกสิบ frame rate นั่นเองนะครับ ส่วนกล้องหน้า สามสิบสอง ล้านเนาะ งานวิดีโอกล้องหน้าเนี่ย Full เอช ดี หกสิบ นั่นเองนะฮะ ส่วนในเรื่องลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงคู่เนาะ รูแจ็คไม่มีนะครับ แล้วก็ตัวแบตเนี่ยเอ่อรุ่นนี้นะผมอยู่ที่ ห้าพันสามร้อย มิลลิแอมป์นะผม แล้วก็ตัวบลูทูธเนี่ย หกจุดศูนย์ แล้วก็รองรับชาร์จไวเนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์กันเลยทีเดียวนะผม แล้วก็ reverse wireless charge เออ ห้าสิบ วัตต์นะผม โอเคมาถึงในเรื่องราคากันบ้างเนาะ ตัวนี้ในแรม สิบสอง storage ห้าร้อยสิบสอง กิกเลยเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะผม ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจรุ่นนี้นะ ก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทุบที่มุมล่างซ้ายได้เลยนะฮะ โอเคผม แล้วก็รุ่นถัดไปในรุ่นนี้นะครับ จะเป็น Xiaomi สิบห้า ที Pro นั่นเองนะผม รุ่นนี้เนี่ยตัวขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดแปดสาม นิ้วเลยนะครับ ส่วนความละเอียดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เค แล้วก็ตัว refresh rate หน้าจอเนี่ยให้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์เลยนะครับ แล้วก็รุ่นนี้รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วยนะผม ความสว่างหน้าจอแบบ peak เนี่ยอยู่ที่ สามพันสองร้อย nits เลย แล้วก็ชนิดจอเนี่ยจะเป็น AMOLED นะครับ ส่วนตัว ไอ พี rating เนี่ยรุ่นนี้ ไอ พี หกแปด แล้วก็ในเรื่องของน้ำหนักเนาะอยู่ที่ สองร้อยสิบ กรัม ส่วน โอ เอส เนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็น Android สิบหก ครอบด้วย Hyper โอ เอส สาม แล้วนะ ส่วน ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Dimensity เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ Plus นั่นเองนะผม แล้วก็มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Immortalis จี เก้าสองห้า นั่นเองนะครับ รุ่นนี้ไม่สามารถใส่ เอส ดี card ได้เนาะ ส่วนกล้องเนี่ยความละเอียด ห้าสิบ ล้าน เลนส์ telephoto เนี่ยความละเอียดก็ ห้าสิบ ล้านพิกเซลเช่นเดียวกันเนาะ ระยะซูมเนี่ยอยู่ที่ ห้า เอ็กซ์ Optical Zoom นั่นเองนะผม มีกันสั่น โอ เอส ด้วย ultra wide สิบสอง ล้าน แล้วก็งานวิดีโอ แปด เค สามสิบ ส่วนตัววิดีโอ สี่ เค เนี่ยก็ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate เลยนะครับผม ส่วนตัวกล้องหน้าเนาะ สามสิบสอง ล้านนะครับ แล้วก็งานวิดีโอเนี่ย สี่ เค สามสิบ Full เอช ดี หกสิบ เนาะ ส่วนตัวรูแจ็คเนี่ยไม่มีอยู่แล้วนะครับ ลำโพงเป็น Dolby Atmos นั่นเองเนาะ แล้วก็บลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน หกจุดศูนย์ ส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยตัวนี้นะผมอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวเนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ เก้าสิบ วัตต์กันเลยทีเดียวนะผม แล้วก็ในเรื่องราคาของรุ่นนี้นะฮะ ตัวนี้เนี่ยแรม สิบสอง กิก ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งห หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจเนี่ยสามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทูบได้เลยนะครับผมรุ่นสุดท้ายในวันนี้นะผมจะเป็นตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า เอฟ อี นั่นเองนะผมรุ่นนี้เนี่ยตัวขนาดหน้าจอนะอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วเลยนะครับส่วนความละเอียดหน้าจอเนี่ยจะเป็น Full เอช ดี Plus นั่นเองในเรื่องของ Channel เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Dynamic แอล ที พี โอ โอ แอล อี ดี นั่นเองนะผม ทู เอ็กซ์ ด้วยนะครับ ตัว refresh rate เนาะก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย nits นั่นเอง ไอ พี rating ก็ ไอ พี หกสิบแปด นะผมส่วนน้ำหนักเครื่องเนาะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม แล้วก็ในเรื่องของ โอ เอส เนี่ยรุ่นนี้นะผมจะเป็น Android สิบหก ครอบด้วย One ยู ไอ แปด นั่นเองนะครับแล้วก็ในเรื่อง ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Exynos สองสี่ศูนย์ศูนย์ นั่นเอง ซี พี ยู เอ้ยตัวการ์ดจอนะผมก็จะเป็น Xclipse เก้าสี่ศูนย์ นั่นเองนะผมส่วน เอส ดี card เนี่ยไม่สามารถใส่ได้แล้วนะแล้วก็ในเรื่องของกล้องเนาะความละเอียด ห้าสิบ ล้านนะผมมีกันสั่น โอ เอส ด้วยนะผมเลนส์ telephoto เนี่ยความละเอียด แปด ล้าน ระยะซูมอยู่ที่ สาม เอ็กซ์ Optical Zoom นั่นเองนะผมมีกันสั่น โอ เอส เช่นเดียวกัน ส่วน Ultra Wide เนี่ย สิบสอง ล้านเนาะงานวิดีโอ แปด เค สามสิบ ส่วนงานวิดีโอ สี่ เค เนี่ยได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวกล้องหน้าเนาะความละเอียด สิบสอง ล้าน งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สี่ เค หกสิบ frame rate เลยนะครับผมรูแจ็คไม่มีนะครับแล้วก็บลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสี่ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยตัวนี้นะผมอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวเนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นั่นเอง ส่วนในเรื่องราคาของรุ่นนี้เนาะตัวนี้เนี่ยแรมแปดความจุหนึ่งร้อยสิบแปดเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจรุ่นนี้เนาะก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทุบได้เลยนะผมที่อยู่มุมล่างซ้ายได้เลยนะครับผมเป็นไงบ้างนะผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดประการใดเนี่ยหรือว่าผมพูดผิดเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะผมหรือว่าอยากให้ปรับปรุงเพิ่มเติมอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะผมหรือว่ามีรุ่นไหนที่น่าสนใจกว่านี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะผมโอเคครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายครับผม